ฝันเห็นกระต่ายถูกเชือกมัดคอแปลว่าอะไร ฝันเห็นกระต่ายถูกเชือกมัดคอนี้แปลได้ว่ามีคนมองว่าท่านน่ะหน้าตาเด็กกว่าอายุจริง อ่อนเยาว์มีเสน่ห์น่าทนุถนอม เป็นคนหน้าเด็ก เป็นคนหน้าตาน่ารัก มีคนเนี่ยมารักมาชอบ อยากจะมอบความรักให้ท่าน ฝันเห็นกระต่ายถูกเชือกมัดคอเนี่ยหมายความว่ามีเพศตรงข้ามมาตกหลุมรักในตัวท่าน ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง มีดวงตั้งครรภ์ มีดวงเกี่ยวกับการเนี่ยการตั้งครรภ์เนี่ยเข้ามา ให้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะ ให้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้ท่านน่ะควรประหยัดค่าใช้จ่ายลงบ้าง ไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัว ควรประหยัดค่าใช้จ่ายลง ให้ไปดูดวงอ่ะเนี่ยให้ไปดูดวงสิบสองราศี มีดวงที่จะได้โชคได้ลาภถูกหวย เลขนำโชค ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า แล้วก็ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ สี่ เก้า ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ